เช้านี้ ฉันเป็นคนที่โชคดี ฉันขอขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวินาที ตลอดเวลา ขอบคุณลมหายใจที่ตื่นเช้ามา สดชื่น สดใส เบิกบานจิตใจ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นตลอดวินาที ขอบคุณปอดของฉันที่ได้รับพลังลมหายใจ รับพลังธรรมชาติ ยามเช้า สดชื่น ขอบคุณร่างกายของฉัน สุขภาพดี หุ่นสวย แข็งแรง พร้อมออกไปรับพลัง พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ๆ ทำภารกิจใหม่ๆ อย่างได้เต็มที่ ฉันขอขอบคุณร่างกายนี้ ที่เกิดมาทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าสิ่งดีๆมากมาย ขอบคุณแขนของฉัน ที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณสมองของฉัน ที่มีสมองแสนอัจฉริยะ คิดทำสิ่งใดสำเร็จ คิดพูดวาจาสิ่งใด มีลูกค้าสั่งซื้อและโอนเงินเข้ามาหาฉันตลอดวินาที ฉันขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกๆคนที่เข้ามาทั่วโลก เข้ามาหาฉัน รับพลัง รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ขอบคุณวันดีๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณการเงินของฉัน ฉันน้อมรับเงินและอนุญาตตัวเองให้รับเงินเป็นมหาเศรษฐีหมื่นหมื่นล้านล้าน US สาธุ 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 ขอบคุณวลีทองคำฝังเพชรทุกๆประการ น้อมรับโฉนดทองคำฝังเพชร น้อมรับเงินสดหมื่นล้าน US น้อมรับสติปัญญาบารมี ล้นเหลือเฟือมหาศาล น้อมรับสิ่งดีๆเข้ามา ไหลมา เทมา ทุกทิศทาง น้อมรับโชคลาภก้อนใหญ่ แจ็คพอตแตกยูโร ทันใจ ไวแสง น้อมรับคำสอน มีชีวิตธรรมโอสถทุกๆประการ ลูกได้รับง่ายดาย เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ขอบคุณ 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 สาธุ สาธุ สาธุ